สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เฮียจะพามาดูมุม ลับ รู้กันเฉพาะพนักงานของมาบุญครองนะฮะ ก็โดยคนทั่วไปก็จะไม่รู้ว่า มีมุมตรงนี้อยู่รวมทั้งเฮียด้วยเพราะว่าเฮียมาเดินบุญครองประมาณสัก ยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะก็ยังไม่รู้เลยว่า มีมุมนี้ไปเฮียพาไปดู จุดสังเกตเวลามามุมนี้นะฮะด้านขวาจะเป็น K-Bank นะฮะเป็นที่แลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศ แล้วก็ ซ้ายมือนะฮะจะเป็น Toy Store นะฮะ ก็จะมีป้ายบอกอยู่ ว่า แวะหน่อยอร่อยชัวร์ ดูฟาสต์ฟู้ดนะฮะ <coughs> ถ้าเราเดินเข้าไปเลยนะฮะเหมือนกับว่าเราจะออกไปทางลานจอดรถนะฮะ ก็ด้านล่างก็จะเป็นทางลงมาลาดลงมานิดหนึ่ง ขวามือจะเป็นลิฟต์โดยสารนะฮะ ก็ถ้าโดยปกติเรามาเราไม่ได้ดูเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นทางออก จริงแล้วเป็นทางไป ฟาสต์ฟู้ด ด้านล่างนะฮะ ก็เป็นมุมที่อาหารราคาค่อนข้างจะ ถูกกว่าข้างบน แต่ก็ไม่ได้ถูกมากนะฮะเพราะเฮียดูจากราคาแล้วก็ สตาร์ทที่เจ็ดสิบบาทก็มี เดินออกมานิดนึงนะฮะจะมีประตูทางออก <coughs> มีประตูทางออกนะฮะ แต่เราไม่ออกนะ เรามาเหมือนจะออกแต่ว่า มาพบ เรามองทางซ้ายมือ เจอแล้วนะฮะ ก็ เฮียพาเข้าไปดูเลยเนาะ อ๋อในนี้ก็เป็นรวมร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะฮะ นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ ก็มีลูกชิ้นด้วย <coughs> มาก็เป็นร้านข้าวแกง นี่ก็เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวไก่เล็ก เป็นร้านตามสั่งนะฮะแล้วก็มีข้าวแกงด้วย เป็นศูนย์อาหารย่อยๆเลยนะฮะเฮียก็ เดินมาบุญครองมา ยี่สิบ ปีก็ไม่รู้ว่ามีข้างล่างตรงนี้ อันนี้เป็นร้านอาหารพม่านะฮะ ก็อย่างที่บอกตรงนี้คนพม่ากับคนอินเดียก็ มา ทำงานอยู่ในเมืองไทยค่อนข้างจะเยอะ นี้ร้านอาหารอินเดียนะฮะ นี่เป็นร้านตามสั่ง <coughs> นี่เมนูไทยนะฮะแต่จะมี ปลาทูตรงนี้ด้วย ข้าวผัดตามสั่งอะไรพวกนี้ฮะ อันนี้ร้านต้มเลือดหมู จับ นี่ก็เป็นร้านอาหารพม่าอีกอย่างนึงนะฮะที่มาเป็นเสียบไม้ครับ <coughs> ที่เราเห็นในพม่านะฮะเนี่ย ร้านอีกร้านหนึ่งก็เป็นอาหารร้านอาหารอินเดียพวกนี้ ก็พนักงานที่นี่ก็คงมาฝากท้องตรงบริเวณนี้นะฮะ <coughs> พอดูอาหารแล้วก็ ราคาประมาณหนึ่ง ตรงนี้นะฮะเข้าได้สองทางนะฮะ ทางหนึ่งก็เข้าจากด้านหลังมาบุญครองนะฮะที่ว่าเวลาเราขับรถวนมาอยู่ด้านหลังเนี่ย ก็ จะสามารถเข้าตรงนี้ได้ ด้านหลังมาบุญครองนะฮะ เดี๋ยวเข้าจากตัวบุญครองเข้ายังไงเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ คนกินอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคเนาะก็ มุมลึกลับของบุญครองก็ ประมาณนี้นะฮะ ก็ โอกาสลาเลยก็แล้วกัน โอเคเนาะไว้เจอคลิปหน้า บายครับ